ถึงเวลาแล้วสุดยอดการค้นหารถยนต์ทางตรง 201 เมตร ในเขตภาคเหนือกับงาน Northern Best Record วันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม 2556 ณ สนามลานมันพนัสยิ่งเจริญจังหวัดกำแพงเพชร งานนี้จัดหนักจัดเต็มพบกับทีมดังมากมาย ไม่ว่าจะเป็นยุ้ยพิจิตรส้มซิ่ง อู่ช่างโตสุโขทัย ตุ้มทีสปีดเสียแซมจัดหนัก น้อยนาเพชรปากช่อง อาร์มพิจิตรทองดำดีเซล นุกูลชบา แจ็คเจซีสปอร์ต บีพีการช่าง นบพิจิตรโบทโปรเอนจิน มอสเคบีและทีมแข่งระดับประเทศอีกมากมาย มีให้ลงแข่งหลายรุ่นหลายรางวัล รวมถึง Drag Racing โบเดิมท้องถิ่นภาคเหนือ ชิงเงินรางวัล 10,000 บาท และไฮไลท์ของงานพบกับยุ้ยพิจิตรส้มซิ่ง เป็นสินพันมาปะทะนบพิจิตรโบใหญ่เกียร์บาน งานใหญ่ระดับประเทศจัดหนักจัดเต็มโดยทองดำดีเซล อาร์มพิจิตรนิตยสารเรทักและ BK Class สนับสนุนอย่างเป็นทางการสอบถามเพิ่มเติมโทร 0857319203